พี่เนเน่น้องนูนิ่มลงเล่นน้ำลงเล่นน้ำน้ำไหล ที่รีสอร์ทวังวาลี น้ำจากน้ำตกคลองลาน ไหลมา บรรยากาศดีครับผม ไปแล้วเดินกันไปแล้วน้ำใสมาก น้ำใสมาก น้ำใสมากครับ ธรรมชาติ น้ำตก รีสอร์ทวังวารีคืนนี้พักที่นี่ครับผม น้ำใสมาก มีคนมากางเต็นท์ด้วยครับ น้ำใสมากครับผม
อ่าอ่าใช่ใช่ อ้าวเหรอน่าจะออกสวนไปแล้วไม่ได้ออกสวนอะไรหรือเปล่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสวยโทรหาป้าถึงเองป้าแกไว้บ้านป้าถึงก็ได้
น้ำไหล
อะไรอ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว อะไร
น้ำใสมากครับ
ได้ได้ได้
รีสอร์ทวังวาลี น้ำไหลมาจากน้ำตกคลองลานครับ
ขอบคุณนะคะ
หนูนิ่มชอบใจครับ เล่นน้ำ
น่าจะไม่ได้เอาโต๊ะมาใส่
วาย
แกไปสวนเพราะว่าแต่แกรู้ว่าหนูไป เอาไปยืนตรงโน้นแม่ถ่ายรูปให้
หนูนิ่มเดิน
เอายืน ยืนหันมาหาแม่
<laughs> ว้าย
เอายืนหันมา ยืนดีๆมาที่นี่แม่จะยืนถ่ายรูปให้
หนูนิ่มมาเล่นน้ำ
อันนี้ระวังนะ นี่นี่ระวังนะ
น้ำใสมากครับ น้ำเย็นมากครับ ที่พัก
เอาเดิน
วังวาดีรีสอร์ทคืนนี้พักที่นี่ครับผม
เอามาแล้ว จะถ่ายให้
คืนนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับพี่เนเน่น้องนู๋นิ่มน้ำใสมาก
จะตั้งอ่ะ